ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่วรรณยุกต์ผิดตัวแค่นั้นเองไม่เป็นไร เขาบอกว่าอะไรนะฮะ เย็นนานมากเลย คนต่อไปครับเชิญฮะ
อืม หอมมาก
อ๋อ
발음 너무 좋으시대요.
โอ้ พูดได้ชัดที่สุดเลยอะนะ
발음이 제일 좋으셨대요.
ขอบคุณครับ
ว้าว ว้าว ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
Junho 씨 방금 커프컵도 너무 잘하셨대요.
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ คำว่าไม่ธรรมดาของพี่คือ Nichkhun ไม่เป็นไรหรอกแต่ Taecyeon นะสิ คือคนสุดท้ายไง
เนี่ยเอาเอาที่ Taecyeon ก่อนแล้ว
Taecyeon ก่อนดีกว่า
Taecyeon 씨.
Taecyeon Taecyeon อย่ายอมแพ้นะครับเพราะว่าเขาชัดมากครับพี่ดีบอกเขาหน่อย
아, 예,예.
태 견 씨, Junho 씨 발음보다 더 정확하게 해주세요.
ฮะ
안녕히 계세요.
เขาบอกว่าขอไปก่อน
อันนี้ก่อนเชิญฮะ
예, 아, 예, 예, 예. 아하, 예, 예, 예. 자, 갑니다. 네. 자. รักไทยฮัตส์มากมาก 예.
ทำไมทำไม Nichkhun ทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
มันไม่เกี่ยวอะไรกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
เหมือนกับแบบว่าไม่มีทางออกแล้วต้องพูดคำนี้อะไรประมาณนี้
예, คิดถึงมากมาก 네.
เดี๋ยว เดี๋ยว สงสัยต้องจูนอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า โอเคเอาเป็นว่าเออถ้าเกิดอยากจะนิยามว่าแป้งแป้งหอมเย็นของ Eversense ตัวใหม่ล่าสุดเขาอยากนิยามว่าไงก็คือรัก Hottest มากๆอย่างนี้เหรอ Yeah รักอ๋อ
Yeah.
yeah โอเค Nichkhun ดีกว่าครับ <laughs> Nichkhun เลยดีกว่าครับเชิญนะ
อืม
อ่าอ่า
อืม ทั้งคูลทั้งหอมใช้ได้ตลอดปีด้วยครับ
เน่ ของจริงเลยอ่ะต้องเป็นอย่างนี้ อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับทีนี้เอ่อเราจะมาถึงในเรื่องของงานของ two PM กันบ้างตอนนี้ล่าสุดที่ทำให้ชาว Hottest ไทยทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เต้นกันตลอดคือ Put your hands up มันกันมากแล้วก็มีเพลงใหม่ๆเยอะมากเลยที่น้องๆหลายต่อหลายคนแอบไปลง YouTube แอบไปดูจากเว็บไซต์เกาหลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยากให้ two PM บอกหน่อยว่าตอนนี้ล่าสุดจริงๆของ two PM คืออะไรครับตอนนี้
네, 멤버 이제 앨범이 되게 많이 나왔잖아요. 그리고 이제 태국 팬분들이 아직까지도 Hands Up 춤을 막 추고 그 노래를 너무 좋아하는데 사실 최근 앨범은 어떤 노래인가요?
Junho 씨 대답해 주세요. 지금 현재 근황, 현재 근황. 아, 예, 예, 그렇게 해주세요?
예. 어, 저희가 이제 이월달, 삼월달 어, 아시아 투어가 있어서 그거 준비하고 있었어요. 여러분들 보고 싶어서 준비하고 있었습니다.라고 전합니다.
ค่ะก็ ก็จริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้เขาทาง ทู พี เอ็ม เนี่ยเขาเตรียมเอเชียทัวร์อยู่ใช่ไหมคะ
เย่
เขาก็เลยจะ concentrate ที่เอเชียทัวร์ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอยากรีบๆมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ด้วยนะคะ
อืม ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ จะได้เจอกันแน่นอนกับ ทู พี เอ็ม ในการเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในประเทศไทย รู้สึกยังไงกันบ้าง เตรียมพร้อมกันขนาดไหนแล้วที่สำคัญความพิเศษในประเทศไทยจะพิเศษกว่าประเทศอื่นๆยังไงบ้าง
네, 이제 이월 십팔 일 날 태국에서 투피엠 콘서트가 열리는데 준비는 많이 하셨는지 그리고 특별히 태국 팬분들을 위해서 준비하신 게 있으신가요?
Junsu 씨, 네.
네, 아, 물론, 네, 저희의 그 투피엠이 또 우리 또 태국, 아, Nichkhun이 또 태국 출신이니까 또 정말 또
네.
이, 좀 그렇지 않습니까? 솔직히 더 이게 중요 하고 그렇 죠.
네, 예, 그렇 죠, Junsu 씨. 그럼 요.
더 있으니 까.
예, 그렇습니 다.
그러니 까 더 정이 가 고 더 이 런 게 있으니 까 아, 저희가 더 많은 것을 준비하고 있고 요.
네 네 네네. 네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 . 더 많은 걸 준 비해 서. 네 네네 네.
네, 또 뭔가 뭐 열심히 특 별 히
그럼 요. 예, 예, 예.
우리 또 쿤이가 쿤이 가 또 무언가 준비하고 있을 거예요.
많이 하고 싶 죠?
그 럴 거라 고, 그럴,
그죠, 쿤 아? 그죠, 쿤 씨 뭔가 준비하고 있 죠?
그 럴 거 라고 믿 고 있습니다.
예.
아, 그 렇 군 요.
그 네 네 네.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
네, 네.
그랬군요.
เดี๋ยวก่อนเออซับไตเติ้ลขึ้นไม่ทันจริงๆพี่
너 무 동시에 얘기하셔서 너무 이분이 지금 정신이 없으시대 요.
네 네.
พี่อึนบีครับนิดหนึ่งสิครับพี่อึนบีนิดหนึ่งสิครับ
ค่ะก็จริงๆนะคะ คุณ Junsu บอกว่าเอ่อวันที่ สิบแปด นี้นะคะ ทู พี เอ็ม ก็จะมีคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนะคะแต่ว่าต้องขอโทษด้วยที่มาช้านะคะ
ครับ
เพราะว่าคือจริงๆเขาอยากมานานแล้ว แต่ว่าพอดีต้องไปหลายประเทศด้วยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเมืองไทยเป็นเหมือนบ้านที่สองของ
อืม
ทู พี เอ็ม นะคะเขาเลยแล้วก็เป็นบ้านเกิดของคุณ
อ๋อ
Nichkhun ด้วยใช่ไหมคะเขาก็เลยต้องเตรียมอะไรที่แบบพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนประเทศอื่นอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ช่วงนี้นะคะพวกเขาก็กำลังเตรียมอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกว่ามันคืออะไร ต้องมาติดตามที่คอนเสิร์ตนะคะ
ต้องติดตามที่คอนเสิร์ตจริงๆนะฮะโอเคจริงๆแล้วผมอยากรู้เมื่อกี้ว่า
ค่ะ
โต้กันไปโต้กันมานี่นั่นบอกว่าอะไรพี่มีพอจะจับใจความได้ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ใจเขาพูดใหม่คงไม่ได้แล้วนะผมว่าโอเคไม่เป็นไรข้ามดีกว่า อะไรครับพี่ Nichkhun ฮะ
ทั้งสองคนยังไม่ได้จูนนะครับเลยเลย
อ๋อโอเค
พยายามจูนกันอยู่เมื่อกี้
โอเคขอบคุณมากครับเราเคลียร์นะข้ามคำถามต่อไปคุณผู้ชมครับแน่นอนมันใกล้ถึงวันแห่งความรักแล้ว ทู พี เอ็ม จะมาเล่นคอนเสิร์ตหลังจากวันวาเลนไทน์ผ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อเราต้องเจอกันหลังวาเลนไทน์งั้นเอาซะก่อนเลยดีกว่า ทู พี เอ็ม อยากจะบอกรักชาวโฮสเทสเมืองไทยยังไงบ้างในวันวาเลนไทน์สมมุติว่าวันนี้คือวันวาเลนไทน์
네, 이제 유월 십사 일이면 발렌타인데이잖아요. 근데 그 후 사 일이 이제 콘서트예요. 그래서 예를 들어 오늘이 발렌타인데이라고 생각하시고 타이 핫테스트 분들한테 한마 디 부탁드릴게요.
เน่ เน่ เป็นภาษาเกาหลีก็ได้เดี๋ยวพี่อึนบีแปลครับ
한국어로 하셔도 된대 요.
하 세요, Chansung 씨.
จ้า
Chansung Chansung
Chansung Chansung
어,왜
ไฟโตนะเค
갑 자기 또 이렇 게.
아니 오늘 핑크를 입었으니 까
네.
อ๋อ ก็คือคุณ
예.
Taecyeon บอกว่าอยากให้คุณ Chansung เริ่มพูดก่อนนะคะ
네.
เพราะว่าวันนี้ใส่แจ็คเก็ตสีชมพูด้วย
네.
อ๋อ
นะคะ
어, 다음 질문은 무조건 Taecyeon 형이 하겠다고.예.
แล้วก็คุณ Chansung บอกว่าขอบอกก่อนนะคะคำถามต่อไปเนี่ยขอเป็นคุณ Taecyeon ตอบเป็นคนแรกก่อนนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวผมจะเลือกข้อที่ยากที่สุดเลยครับ
가장 어려운 질문을 Taecyeon 씨한테 <laughs> 질문하신대 요.
아이 고.
คำสมิดา
네네.
เชิญ Chansung ครับ
네, 어, 곧 발렌타인데이네요.
เด
네. 어, 여러분들, <laughs> 네. 네, 네, 네. 아, 네, 알겠습니다. 알았어요? 네. 네, 어, 정말 여러분들의 달콤한 사랑이 느껴지는 때이고요. 너무나 감사합니다. 항상 저희가 그 사랑 받고 <laughs> 보답해 드릴게요. 그만큼. 고 마워 요.
ค่ะคุณ คุณ Chansung บอกว่าใกล้ถึงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะเขาบอกว่าทั้งหก
ครับ
หกหนุ่ม ทู พี เอ็ม เนี่ยรู้สึกได้แบบเขารู้สึกถึงความรักของทุกๆคนเลยนะคะเขาบอกว่าทั้งหกหนุ่มเข้าใจอยู่เสมอ
ครับ
แล้วก็คือเขาจะตอบแทนให้กับทุกๆคนเร็วๆนี้ค่ะ
อ่านี่คือคำบอกรักในวันวาเลนไทน์นะครับโอเคต่อกันเลยดีกว่านะครับ
네, Junsu 씨는
Junsu ฮะ
예. 어,
สมมุติว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ครับ
오늘이 발렌타인데이라고
네. 제가 그 느끼한 거 한번 할게요. 느끼한 거. 예.
ขอพูดคำที่แบบพอ Junsu พูดแล้วทุกคนจะกรี๊ด
예. 저희는, 저희는 여러분들의 초콜릿입니다.
เขาบอกว่า ทู พี เอ็ม คือช็อกโกแลตของทุกๆคน
아, 잠깐만. 근데 아니 잠깐만 하나 더 있어, 하나 더 있어, 하나 더 있어.
มีมีอีกประโยคนึงนะคะ
예, 잠 깐만 하나 더 있어, 하나 더 있 어.
자, 여러분, 아, 준수 형이
아니 하나 더 있어.
어, 달, 달콤한 노 래 하 나
저희 한 개, 한 개 있어, 한 개 있어.
ค่ะ Junsu คุณ
왜냐, 저기 어, 왜 냐 면
Junsu มีอีกคำหนึ่งนะคะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
왜냐면 어, 여러분들의 뜨거움에 녹으니까요.
อ๋อเขาบอกว่า
예.
ทู พี เอ็ม เป็นช็อกโกแลตของทุกๆคน เพราะว่า <laughs> ความรักของทุกๆคนร้อนแรงมาก แล้วทุกคนจะละลาย
น้องๆครับ น้องๆครับ เราสรุปได้เลยว่าวันนี้ Junsu นอนเต็มที่สุดนะครับ
예.
โอเค
준수 씨가.